หาความสนุกจากงานให้เจอ แล้วคุณจะมองเห็นว่ามันไม่แตกต่างอะไรจากการเล่นเกมของคุณเลย พวกเราหลายคนถูกสอนให้มองว่างานเป็นภาระที่จำเป็น และเป็นหนทางที่คุณจะต้องทำเพื่อหาเงินมาชำระค่าใช้จ่ายประจำวันของคุณ มุมมองนี้มันจะนำไปสู่ความเหนื่อยล้า ความไม่พอใจ ความท้อแท้ การสูญเสียแรงจูงใจ แต่มันจะเป็นอย่างไรล่ะ ถ้าเราสามารถเปลี่ยนการทำงานนี้ที่น่าเบื่อมากให้เป็นเรื่องที่สนุกกับมัน ประการแรกและสำคัญที่สุดนะครับ การมองงานเป็นเกมที่ช่วยส่งเสริมกรอบความคิดของการเรียนรู้การเติบโต อย่างต่อเนื่อง การที่มองเห็นงานเป็นลักษณะของเกม เช่นเดียวกับเกมที่ระวางกลยุทธ์ ปรับตัวเรียนรู้จากความผิดพลาด เพื่อก้าวไปสู่ระดับที่สูงขึ้นต่อไปเรื่อยๆ ในชีวิตของการทำงานเราก็เช่นกัน เราสามารถยอมรับความท้าทาย สร้างสรรค์วิธีแก้ปัญหา และพยายามพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องลุงตี่ว่าการตั้งวัตถุประสงค์ที่ชัดเจน และการเฉลิมฉลองชัยชนะเล็กๆ น้อยๆ มันจะช่วยทำให้เราเปลี่ยนงานธรรมดาให้มีความท้าทายน่าสนใจ และมีความสนุกได้ ยิ่งกว่านั้นเมื่อเรามองงานเป็นเกม เราจะส่งเสริมความร่วมมือความสนิทสนมกันมากขึ้น กับคนที่เล่นเกมด้วยกัน เช่นเดียวกับผู้ที่เล่นเกมเนี่ยมันมารวมกันนะครับแล้วก็วางทีม วางกลยุทธ์และร่วมมือกันเพื่อชัยชนะ ส่วนในสถานที่ทำงานนั้นเราก็สามารถจะส่งเสริมความรู้สึกถึงจิตวิญญาณของทีมที่ได้รับความเคารพซึ่งกันและกันบางทีการตั้งเป้าหมายร่วมกัน มันไม่เพียงแต่ช่วยให้คุณเพิ่มผลผลิตในงานเท่านั้น แต่ยังสามารถสร้างสภาพแวดล้อมของการทำงานเชิงบวก ครอบคลุมและสร้างแรงบันดาลใจซึ่งกันและกันได้ด้วยรู้สึกว่ามันเป็นการเริ่มด้วยการเปลี่ยนมุมมองที่ดี ให้เรามุ่งไปสู่ความสนใจที่เป็นแง่มุมของงานที่เรารัก แสวงหาสิ่งที่ตรงกับความสนใจของเรา โดยตั้งเป้าหมายและความท้าทายที่มันสามารถทำได้ และเราก็ฉลองความสำเร็จกับมันได้ แม้ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยก็ตาม เราสามารถเริ่มมองเห็นงานของเราในรูปแบบใหม่ได้นะครับ ชีวิตนั้นมันสั้นเกินกว่าที่จะใช้เวลาส่วนใหญ่ ไปกับความรู้สึกที่เป็นภาระจากการทำงาน เราสามารถกำหนดความสัมพันธ์ของเรากับอาชีพใหม่ของเราได้ เราสามารถเปลี่ยนงานจากภาระผูกพันที่ซ้ำซากจำเจ ให้เป็นเกมที่น่าสนใจน่าตื่นเต้น เกมที่เรากระตือรือร้นที่จะเล่นสร้างความเชี่ยวชาญ แล้วคว้าชัยชนะมันมาได้ การเรียนรู้เป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่ถ้าจะดีกว่าไหมถ้าคุณเรียนรู้จากประสบการณ์โดยตรงกับทั้งของตัวเอง แล้วก็ผู้ที่ประสบความสำเร็จ ถ้าอยากเรียนรู้ลุงตี่ก็มีคลาสที่สอนในเรื่องของธุรกิจ หรือเรื่องของการพัฒนาตัวเอง ก็ลงทะเบียนกันเข้ามานะครับลุงตี่ยังมีอีกหลายและกลยุทธ์เลย ที่จะเน้นเฉพาะเจาะจงไปในเรื่องของการบริหารในแบบฉบับของลุงตี่กดติดตามช่องลุงตี่นะครับ แล้วลุงตี่จะมาเล่าให้ฟังอีก อยากประสบความสำเร็จต้องถามคนที่ประสบความสำเร็จกับลุงตี่ CEO